โปรแกรมการแข่งขันของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการแข่งขันรอบที่สองหรือรอบ สิบหก คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย ในรายการไดฮัตสึอินโดนีเซียมาสเตอร์ส สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นรายการระดับ เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Super ห้าร้อย ชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบหก ล้านบาท ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัวรานุเคราะห์ จับคู่กับ เฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน คู่อันดับ ยี่สิบหก ของโลกจากประเทศไทย จะพบกับ ยูตาวาตานาเบะ จับคู่กับ มายะทากูจิต คู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลกจากญี่ปุ่น จะลงแข่งขันในคอร์ตที่หนึ่งคู่แรก โดยจะเริ่มประมาณ เก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มืออันดับ ห้า ของโลกและแชมป์โลกคนปัจจุบันจากประเทศไทย จะพบกับ ลูกกวางซู มืออันดับ สิบเก้า ของโลกจากจีน จะลงแข่งขันในคอร์ตที่หนึ่งคู่ที่สี่ โดยจะเริ่มประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนก อินทนนท์ มืออันดับ สิบสาม ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบสาม จากประเทศไทย จะพบกับ นัสกินิไดระ มืออันดับ สิบเก้า ของโลกจากญี่ปุ่น จะลงแข่งขันในคอร์ตที่สองคู่ที่ห้า โดยจะเริ่มประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ประเภทชายคู่ สัตวิกไซราชรังกิเรดดี จับคู่กับ ชิรักจันราเชกาเชตตี คู่อันดับ เก้า ของโลกจากอินเดีย จะพบกับ สกายกิตินุพงษ์เกตเรน จับคู่กับ บาสเดชาพล พัวรานุเคราะห์ คู่อันดับ เจ็ดสิบห้า ของโลกจากประเทศไทย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่หนึ่งคู่ที่แปด โดยจะเริ่มประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย และประเภทหญิงเดี่ยว สื่อเหวินฉี มืออันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกจากจีนไทเป จะพบกับ มิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ มืออันดับ แปด ของโลกจากประเทศไทย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่หนึ่งคู่ที่สิบเอ็ด โดยจะเริ่มประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย เวลาการแข่งขันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม และสามารถชมถ่ายทอดสดของคอร์ตที่หนึ่งได้ทางช่อง True Sport เจ็ด ผลการแข่งขันรอบคัดเลือกและรอบแรกหรือรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย ในรายการไดฮัตสึอินโดนีเซียมาสเตอร์ส สองพันยี่สิบห้า ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัวรานุเคราะห์ จับคู่กับ เฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน คู่อันดับ ยี่สิบหก ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เวอเรล ยุสติน มูเลีย จับคู่กับ ปีตาฮานิงติยัตเมนตารี จากอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ มืออันดับ สิบสาม ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบสาม จากประเทศไทย เอาชนะ ธัญญาเฮมัน มืออันดับ ห้าสิบแปด ของโลกจากอินเดีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มืออันดับ ห้า ของโลกและแชมป์โลกคนปัจจุบันจากประเทศไทย เอาชนะ นัทเหงียน มืออันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลกจากไอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด เก้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ประเภทหญิงเดี่ยว เคชาฟาติมาอัสซารา มืออันดับ หกสิบเจ็ด ของโลกจากอาเซอร์ไบจาน แพ้ให้กับ มิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ มืออันดับ แปด ของโลกจากประเทศไทย ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด และ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงคู่รอบคัดเลือก ฟ้าพิชามนพัชรพิสุทธิ์ศิลป์ จับคู่กับ เนียนันพัฒน์สุกลัด คู่อันดับ แปดสิบห้า ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ อนาสตาเซียโคมิด จับคู่กับ ดาเรียซิมนอน คู่อันดับ แปดสิบสี่ ของโลกจากโปแลนด์ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ประเภทชายคู่รอบคัดเลือก หลิมจือเจี้ยน จับคู่กับ วงเทียนซี คู่อันดับ หกสิบสี่ ของโลกจากมาเลเซีย เอาชนะ โอ๊ต เฉลิมพลเจริญกิจอมร จับคู่กับ ทีมวรพลทองสง่า คู่อันดับ หกสิบเจ็ด ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบหก และ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ประเภทชายเดี่ยวรอบคัดเลือก นัทเหงียน มืออันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลกจากไอร์แลนด์ เอาชนะ กันกันตพลหวังเจริญ มืออันดับ สี่สิบ ของโลกจากประเทศไทย สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ประเภทหญิงคู่ ธานิชาคราสโต จับคู่กับ อาจวินีพรณปามาจิมันดา คู่อันดับ สิบเก้า ของโลกจากอินเดีย เอาชนะ มุกออนิชาจงสถาพรพันธ์ จับคู่กับ แอนฟิล สุกริตาสุวชัย คู่อันดับ สามสิบเจ็ด ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด หก และ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ประเภทชายคู่ เรมอนอินดรา จับคู่กับ ปาตราฮาราปัน รินโดรินโด คู่อันดับ เจ็ดสิบแปด ของโลกจากอินโดนีเซีย แพ้ให้กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรน จับคู่กับ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ คู่อันดับ เจ็ดสิบห้า ของโลกจากประเทศไทย ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ เก้า ยี่สิบเอ็ด และประเภทหญิงคู่ ฟ้าพิชามนพัชรพิสุทธิ์ศิลป์ จับคู่กับ เนียดนภัสสุกลัด คู่อันดับ แปดสิบห้า ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ อียอนอู จับคู่กับ อียูอิม คู่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของโลกจากเกาหลีใต้ หนึ่งต่อสอง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด เก้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ลิ้งชมไฮไลท์หลังการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ